And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกนะครับผมที่พวกเราส่วนใหญ่นะครับผมก็จะได้ลุ้น Epic ตำนานใหม่ฟรีนะครับเหมือนกันทุกคนคนละหนึ่งกระปุกนะครับผมนั่นก็คือกิจกรรมใน Daily Game นั่นเองนะครับวันนี้เป็นวันที่สามนะครับผมการเดินทางของ Daily Game เนี่ยก็จะเดินไป step ประมาณกลาง route นะครับหรือว่า step ประมาณกลางสนามนะครับแล้วเราก็จะมาได้สุ่ม Daily Game ฟรีกันนะครับอ่ะ แต่ส่วนใหญ่ต้องยิงให้เข้าด้วยนะบางคนถ้าเกิดยิงไม่เข้าเลยสามวันติดเนี่ยอาจจะไม่ได้หรือเปล่าลองนับดูนะครับมันจะอยู่กลางสนามนะครับนี่หนึ่ง สอง สามจะประมาณที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเท่าไหร่วะ นับสิหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหกอ๋อต้องคนที่ยิงเข้าติดยิงเข้าอย่างน้อยสองวันนะหก สอง สิบสองยิงเข้าอย่างน้อยสองวันนะครับผมอย่างไอดีนี้เนี่ย ยิงพลาดไปสองวันแน่เลย <laughs> ก็เลยไม่ถึงอะเด้ โอ้โหอ่ะเดี๋ยวไป ไอ ดี ถัดไปครับ เดี๋ยวลองลุ้น ไอ ดี ต่อ ไอ ดี เลยนะครับว่าผมจะเปิดได้กี่รอบนะครับแล้วก็จะเปิดได้ลาอูกอนซาเลสหรือเปล่านะครับผมคือถ้าจากคำนวณถ้าคำนวณไม่ผิดนะครับผมก็จะต้องยิงเข้าสองวันนะภายในสามวันเนี่ยต้องยิงเข้าสองวันนะครับผมนะถึงจะได้เปิดนะครับปุ๊บอ่ะวันนี้เข้านะครับขอให้เมื่อวานเข้าผมก็จำไม่ได้หรอกนะเพราะว่าก็มีหลาย ไอ ดี นะปุ๊บถึงหรือเปล่าเนี่ยตึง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 อ้าวโอเคอันนี้ถึงครับอืมก็จะประมาณแลบเอ่อกลางแลบพอดีนะครับผมถ้าเราครบหนึ่งแลบเนี่ยเราจะได้เอเดนอาซานะครับผมแต่ว่าต้องประมาณอีกสักสามวันนะ สองสาม วันนะฮะถึงจะได้อาซานะครับผมวันนี้เนี่ยเรามาลุ้นลาอูกันเอ่อกอนซาเลสกันก่อนนะครับลาอูกอนซาเลสก็ จะอยู่เป็นกิจกรรมเหมือนกับปีที่แล้วภาคที่แล้วก็จะเป็นดิดิเย่ด็อกบาร์นะครับเหมือนกันเลยนะครับผมบางคนเนี่ยจบภาคแล้วยังเปิดไม่ได้ด็อกบาร์เลยทุกคนเอ้ย <laughs> จนจบภาคยังไม่ได้ด็อกบาร์บางคนได้ด็อกบาร์ไปกี่รอบอะสามสี่รอบนะครับนี่มันก็คือ unlimited draw นะครับก็คือเปิดได้ไม่จำกัดหมายถึงว่าเปิดไปเนี่ยแพ็คไม่ลดลงนักเตะไม่ลดลงนะครับผมถ้าเกิดคุณไม่มีบุญวาสนาคุณก็จะเปิดไม่ได้นะครับเหมือนกับด็อกบาร์ปีอ่าพักอ่าปีที่แล้วภาคที่แล้วอ่ะนะมันมีห้าสิบตัวในตู้ก็คือโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ นะ สองเปอร์เซ็นต์ ในการเปิดหนึ่งครั้งนะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณเปิดไม่ได้นักเตะไม่ลดลงนะก็จะต้องแบบลุ้นครั้งต่อไปลุ้นครั้งต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมนอกจากลาอูกอนซาเลสแล้วนะครับผมก็มีการ์ดไฮไลท์อย่างนิโก้ซูสเบกนะครับผมอันนี้เป็นการ์ดทีมชาตินะครับผมแล้วก็จะมีราฟาเอลเลอาการ์ดทีมชาตินะครับแล้วก็เฟเดริโกดิมาโกการ์ดทีมชาตินะครับแล้วอีกคนนึงคือจอห์นแม็กกินการ์ดทีมชาตินะครับลาอูกอนซาเลสร่างนี้เนี่ยก็จะเป็นปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด นะครับตอนนั้นเล่นให้กับให้กับชาวเก้ศูนย์สี่นะครับก็ไม่ใช่ร่างมาดริดนะฮะก็คอนเซปต์เหมือนกับด็อกบาร์ปีที่แล้วเลยนะครับก็ไม่ได้เป็นร่างหลักอย่างพวกเชลซีนะครับผมไปลองลุ้นกันครับผมว่าจะได้ลาอูหรือเปล่าครับลาอูเป็น dummy runner นะครับผมค่าพลังตันเท่าไหร่เล่นแล้วเป็นยังไงเปิดให้ได้ก่อนละกันครับพี่ลุยหนึ่งในห้าสิบครับ สองเปอร์เซ็นต์ แตกเลยหรือเปล่า ดำๆแบบนี้น่าจะเกลือ เกลือภาคนี้เป็นสีดำจ้ะ <laughs> เกลือภาคที่แล้วเป็นสีเทาเกลือภาคนี้เป็นสีดำโถ่เอ้ย ถ้าจะได้ลุ้นก่อนอื่นต้องเตะให้เข้าก่อนครับผมปั๊บแรกๆมันก็จะยากหน่อยนะ แรกๆมันก็จะเจ็บใจนิดนึงนะครับ <laughs> ถึงหรือเปล่าอ้าวถึงถึงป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 ึงอันนี้น่าจะเข้าติดต่อกันสามวันเลยนะครับถ้าเข้าติดต่อกันสามวันเลยก็จะไปประมาณเส้นกลางสนามพอดีนะครับเนาะถ้าเข้าสองวันนะครับแล้วก็ไม่เข้าหนึ่งวันก็จะได้เหมือนกันแต่ถ้าไม่เข้าสองวันไม่ได้นะครับมาลุ้นกันครับผม ไอ ดี ที่สองนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เราก็จะลุ้นกันรัวๆแบบนี้นะครับผมมันต้องได้บ้างแล้วผมชอบกดผิดว่ามันเปลี่ยนตำแหน่งอะไอตัว contact มันไปของเดิมมันตรงอยู่ตรง vision เนาะอันนี้ contact ไงมันสลับกันผมก็เลยแบบยังยังกดพลาดอยู่นะครับผมในการที่จะเข้าไปเปิดแพ็คนะครับผมมาอีกทีนึงครับลาอูกอนซาเลสไป ขอหน่อยนะครับแอนิเมชันสวยๆสีดำแบบนี้ก็น่าจะเกลือจ้า โบกไม้โบกมือทักทายคนดูฮะ สีดำขมึนทึนทึกนะครับผมเกลือดำดำ วันนี้เราต้องได้ชมด็อกบาร์เอ้ยเราต้องได้ชมราอูกันบ้างนะนะ ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งแล้ววะไม่ไอดีใดก็ดีไอดีหนึ่งแล้ววะ นะอันนี้เข้าปะเนี่ยเข้าก็ ถึงเปล่าถึงแน่โอเคพอดีเป๊ะแสดงว่าพลาดไปหนึ่งวันนะครับผมยังดีที่ถึงนะครับผมอ่ะลุ้นกันครับลุ้นครั้งที่สามใช่ไหม ยังไม่ใกล้เคียงนะฮะการ์ดไฮไลท์ยังไม่ออกเลยนะครับผมมาลุ้นกันต่อครับลาอูกอนซาเลสครับเพชรในตมตมในตมอีกทีนึงนะครับ <laughs> ตมในตมอีกทีนึงตุ้ม ดำเรียบร้อย แหม อีกหนึ่งฮะอีกหนึ่งกระปุกครับผมโถ อีกทีหนึ่งแด้ก่อนอื่นต้องยิงให้เข้าก่อนนะครับขวาตั้งแต่ภาคที่แล้วอ่ะขวาตั้งแต่เกิดอ่ะพูดง่ายๆนะครับนี่ <laughs> เมื่อก่อนเราก็ต้องถึงมาทำสูตรกันเลยนะครับว่าวันนี้จะต้องยิงจุดโทษซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งขวายิงแบบไหนดีอะไรประมาณนั้นนะตอนที่แบบ Daily Game มาแรกๆจำได้ป่ะเรายังต้องมาทำคลิปกันตอนเช้าเลยนะว่าเออต้องยิงวันนี้ต้องยิงขวาหรือซ้ายแต่สุดท้ายมันก็ไม่อาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรมากนะครับผมอ้าวได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะต้องได้ดิเออต้องได้ดิต้องได้ดิได้ลุ้นครับได้ลุ้นได้ลุ้นอีกรอบนึงนะฮะขอให้ได้หน่อยครับราอูกอนซาเลสนะครับน่าผมกดผิดตลอดเลยอ่ะ <laughs> เปิดนักเตะมันเมื่อก่อนมันอยู่ที่อันที่สี่ไงยังไม่ชินยังไม่ชินยังไม่ชินนะครับผมเมื่อก่อนนี้เนี่ยมันจะต้องเปิดแบบทีละครั้งทีละครั้งนะครับแต่ต่อจากนี้ไปถ้าเป็นพวกแพ็คฟรีแบบนี้ถ้าสมมุติว่าเรามีมากกว่าหนึ่งอันนะครับมันสามารถเปิดได้ทีเดียวพร้อมกันหลายๆอันเลยนะสำหรับไอ้ไอ้ลูกบอลสีชมพูเนี่ยไอ้ nominating contact ไอ้ชานดิวสีชมพูเนี่ยไม่ใช่ nominating contact เนี่ยชานดิวสีชมพูเนี่ยนะก็สามารถเปิดได้พร้อมกันหลายอันเลยนะครับผมเมื่อก่อนถ้าเกิดเราตุนกันไว้เยอะๆเนี่ยเราจะเปิดได้ทีละสิบใช่ป่ะเราเปิดได้เยอะๆเลยนะครับผมแต่เมื่อก่อนเปิดได้ทีละครั้งทีละครั้งไงนะแต่อันนี้ยังมีแค่ครั้งเดียวนะครับผมภาคใหม่ก็จะง่ายหน่อยนะครับไป ราอูครับมาให้ยนโฉมหน่อยดิ ดำอีกแล้วว่ะ ถ้าฉากดำแบบนี้ไม่น่าได้นะครับไอ้ลงไฮไลท์ก็ไม่น่าได้ นั่นไง แต่ไม่รู้เป็นอะไรยิงจุดโทษจนชินมือเลยนะขวาตั้งแต่เกิดครับถ้าโชคร้ายก็ติดเซฟไปแต่ต้องพยายามยิงให้สูงๆหน่อยนะครับ เนาะถึงปะเนี่ย ฮึบฮึบถึงพอดีว่ะ โอเคถึงพอดี ได้อีกหนึ่งจุ่มครับผมแต่จะเปิดได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ ฮึบ มีหมดอายุด้วยนะแพ็คอะมีหมดอายุอีกสามร้อยสี่สิบเจ็ดวันนะครับ <laughs> หนึ่งปีอะ ไป ลาอูครับตุ้มโอ้โหเฮ้ยเขียวเขียวมีลุ้นมีลุ้นละเขียว ไฮไลท์ ดีมาโก้ครับอ่ะ
Okay.
ส่งสัญญาณที่ดีครับได้การ์ดไฮไลท์แล้วหนึ่งตัว ฟดิโก้ดีมาโก้ครับผมแต่ว่ายังไม่เห็นเงาลาอูอ่ะเอาให้เข้าก่อนอื่นนะลองวัดดวงที่ยิงตรงกลางหน่อยเด้วัดดวงครับนี่วัดใจวัดใจ <laughs> ปกติจะยิงขวานี่ยิงกลางไปเลยถึงบ้านเนี่ยถึงเด้ อ่าไอดีนี้น่าจะยิงเข้าสามวันติดเลยนะครับปึ้งอ่าสามวันติดก็จะมาตรงนี้เลยนะครับผมมันจะมีทุกแลบนะครับเนาะตรงกลางสนามตรงนี้นะเราก็จะเปิดลาอูได้นะครับทุกๆกลางแลบนะครับผมของแต่ละรอบนะครับถ้าเราอยากได้นะครับเราก็เปิดเลยก็ได้แต่ถ้าเกิดเรายังไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับคุณจะตุนตุนไว้เปิดทีเดียวก็ได้เหมือนภาคที่แล้วนะตุนตุนไว้เปิดแบบบางคนตุนไว้บางผมอะบางไอดีผมตุนไว้หกสิบเจ็ดสิบครั้งนะด็อกบาร์ไม่ได้เปิดนะนะเพราะว่าเปิดได้ไปแล้วก็ขี้เกียจเปิดต่อไง แต่ว่ารอบนี้มันจะเปิดได้มากกว่าหนึ่งครั้งได้นะครับผมเนาะ ไอ้ยังไม่ได้ครับสีดำนี้มันน่าจะเป็นของแรนะความจริงนะครับยังคงของคอนเซปต์เดิมก็คือหลังคาดำก็น่าจะดีนะ ลุ้นกันต่อครับเหมือนกับปีที่แล้วเลยแล้วก็มาลุ้นกันในสัปดาห์แรกในการเปิดครั้งแรกแบบนี้นะกว่าจะได้ด็อกบาร์กันนี่ฮาเฮกันเหลือเกินนะครับผม <laughs> รอบนี้เนี่ยต้องบอกว่ากว่าจะได้ลาอูกันเนี่ยอู้หูซะเหลือเกิน <laughs> ด็อกบาร์ฮาเฮลาอูอู้หูอู้หูอู้หาครับมาเปิดอีกหนึ่งครั้งครับผมคิดว่าผมมีลางสังหรณ์ว่าผมจะต้องได้ไม่ ไอ ดี ใดก็ ไอ ดี หนึ่งนะครับได้สัมผัสได้ลองเล่นได้ลองรีวิวราอูกอนซาเลสร่างชาวเก้ร่างนี้นะครับร่างหลังจากที่ย้ายออกจากมาดริดไปหลังจากที่มีปัญหากันนะครับขอหน่อยหน่อยดิดำอีกแล้วว่ะ ดำรัวๆเลยว่ะเฮ้ย ไม่ชินเลยว่ะดำรัวๆชินแต่ขาวรัวๆทำเทารัวๆ เอาหน่อยสิครับก่อนอื่นต้องยิงให้เข้าก่อนขวาตั้งแต่เกิดครับเราเบ๊ขวาครับ <laughs> เราไม่เบ๊ซ้ายเลย <laughs> ไม่ก็ไปตรงกลางนะครับเฮ้ยไอดีนี้ไม่ถึงว่ะถึงปะหนึ่งสองสาม ถึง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 โอเค ถ้าพลาดสามวันจะไม่ถึงนะครับเผื่อใครสงสัยว่าทำไมผมยังเปิดไม่ได้ผมยังไม่ได้เปิดนะแสดงว่าคุณยิงจุดโทษพลาดมาสามวันแล้วนะครับผมเนาะต้องปรับปรุงความแม่นยำนิดนึงนะครับผม <laughs> มาอีกทีหนึ่งเด้อีกทีหนึ่งเด้ ลาอูกอนซาเลสไป ลาอูที่แท้ทรู ดำอีกแล้วเฮ้อ จัดเลยครับรอบนี้จัดเลย อีกทีหนึ่งดิ ฮึบ เรียบร้อยดำอีกหนึ่งรอบ โธ่ ยิงให้เข้าก่อนสิก่อนอื่นนะเฮ้อ จะมีได้บุญวาสนาได้ลองเล่นลาอูก่อนใครคนอื่นเขาหรือเปล่าครับวันนี้ <laughs> คือไม่วันใดวันหนึ่งเราก็ต้องได้เล่นนะนะลาอูนะครับผมแต่ว่า ถ้าได้เล่นวันแรกเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่รู้สึกว่ายืดอกกว่าคนอื่นหน่อยอะ <laughs> ตูได้แล้วเว้ยตูได้ลาอูแล้วเว้ยในขณะที่เพื่อนๆแบบว่ามองบนนะ ถึงแม้มันจะเก่งหรือไม่เก่งก็ไม่รู้อะแต่ถ้าเกิดเราได้เล่นวันแรกเนี่ยมันก็จะ มันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าเงินมีเงินก็เติมไม่ได้นะใช่ป่ะมีทองเยอะก็เปิดไม่ได้นะคุณต้องโชคดีด้วยไงใช่ป่ะครับมันดีต่อใจแต่ผมก็ยังไม่ได้ ต้องมีสักวันต้องมีสักวันขวาตั้งแต่เกิดต้องมีที่ฉันจะได้เล่นวันนี้ เราต้องได้เล่นวันนี้ <laughs> วันนี้ต้องเป็นของเราเออแต่ผมก็ยิงแม่นเหมือนกันนะมีแค่ดีแรกไอดีเดียวที่ ไม่ได้เปิดนะครับเพราะว่ายิงพลาดไปสามวันที่เหลือเนี่ยก็ยิงเข้าหมดเลยนะไม่สองครั้งก็สามครั้งไม่สองวันก็สามวันนะครับได้เปิดกันทุก ไอ ดี เกือบทุก ไอ ดี นะครับมีแค่ ไอ ดี แรกนะที่ยิงเข้าไม่ครบนะครับผมยิงเข้าไปแค่เออยิงไม่เข้าเลยอ่ะพูดง่ายๆนะครับไป กดเข้าไปดูข้างในหน่อยดิเออกดเข้าไปดูหน่อยปึ๊ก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 อายุสามสิบสามปี dummy runner striker in เฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้เนี่ยอ๋อ booster ตกใจหมดเลย striker instinct อ่ะ booster แหม ไป สักทีนึงเถอะ ไม่มาว่ะ ยังดำอยู่เยี่ยงนั้นอีกหนึ่งทีสิอย่างน้อยๆก็ใกล้เคียงแล้ววะได้ไฮไลท์ไปหนึ่งตัวเลยนะครับผมโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ น่ะ ทำไม ทำไมทำไมนะทำไมเราจะไม่ได้เราเปิดขนาดนี้นะครับผมเปิดไปเรื่อยๆครับก็น่าจะอีกสักพักหนึ่งนะครับผมเนี่ยมันมี rate บอกไหม rate บอกไหมห้าสิบ players นะครับผมเออในแพ็คนี้ไม่ได้บอกเปอร์เซ็นต์ว่ะไม่มีบอกเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดเราหารก็ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อหนึ่งตัวนะใช่ไหมไม่ได้มีบอกเปอร์เซ็นต์นะครับผมแต่ว่าในแพ็คไอที่เป็นแพ็คเอโต้มีบอกเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับไป ฮึบ ดำอีกแล้วว่ะ ไม่มีฉากอื่นเลยเหรอมีแต่เดินแบบนี้เหรอพวกเกลือ มา มันต้องได้บ้างเดี๋ยววะเฮ้ยเฮ้ยติดเซฟ ตายแล้วตายแล้ว หวังว่าก่อนหน้านี้คงไม่พลาดนะ ปึ้งเฮ้ย ถึงปะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่อ้าไม่ถึง ไอดีนี้พลาดสามวันติดเลยครับทุกคนโอ้โห อย่าพลาดนะรอบนี้นะเอาดีๆเอาดีๆเอาแน่นๆเออแต่ที่สำคัญต้องเปิดให้ได้ด้วยความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามจงอยู่ที่นั่นนะครับ <laughs> ถึงวะเนี่ยโอเคถึงนะจ๊ะถึงนะจ๊ะแล้วก็มาลุ้นกันนะครับผมระหว่างลาอูกอนซาเลสกับเอเดนอาซาคุณอยากได้ตัวไหนมากที่สุด อาซานี่ร่างมาดริดนะแต่ลาอูเป็นร่างชาวเก้นะครับนะแต่คิดว่าอาซาไอ้ไอ้ไออาซาน่าจะดีกว่านะครับถ้าถ้ารวมถึงเอ่อถ้าพูดถึงสเกลค่าพลังนะถ้าเทียบกับภาคที่แล้วก็จะเป็นด็อกบาร์เนาะด็อกบาร์เทียบกับลิเบรี่แต่ลิเบรี่มันตันเก้าสิบเก้าเองนะ <laughs> ภาคที่แล้วอะแต่ด็อกบาร์ยังร้อยบวกเออใช่ใช่ใช่แสดงว่าลาอูสเกลค่าพลังน่าจะต้องสูงกว่าลิไอใครวะสูงกว่าอาซาดิ เฮ้อเออไอดีนี้ทองสวยนะครับผมเจ็ดเจ็ดเจ็ดเลย แต่ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกปุ๊บอืมโอเคอาซาคือต้องจบแลบแรกนะครับผมไปถึงเส้นทางเลยนะอันนี้ทองสวยนะเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับแต่ไม่น่าจะช่วยอะไรนะฮะอ้าวทองไม่สวยแล้วแปดสองเจ็ดมาดูหน่อยครับต้องได้แน่นอนอะรอบเนี้ยไป ต้องได้แล้วครับ ต้องได้แล้วครับเออต้องงี้แน่ เห็นเงียบๆไงปล่อยมุกสักนิดนึงนะครับอันนี้เปิดเมสซี่ครับ <laughs> เห็นมันเงียบๆก็เลยเปิดมุกนิดนึงนะครับผมนี่โอเคอันนี้เมสซี่ฟรีนะ <laughs> คนละอันคนละอันอันนี้ของจริงแล้วครับของจริงแล้วครับนั่นแหละของจริงก็ดำมืดตื้ออย่างนี้แหละครับ <laughs> แหมสีดำของดีภาคที่แล้ว เฮ้ยตื่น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  ยิงเข้าและตื่นครับยิงทางขวาคือปกติอะส่วนใหญ่ประตูมันจะเหมือนมันตั้งตั้งระบบไว้นะครับคือเรายิงไปทางไหนเนี่ยส่วนใหญ่มันจะให้เราเข้านะครับก็คือมันจะวิ่งมันจะปัดพุ่งไปตรงกันข้ามกับสิ่งที่เรายิงไปนะส่วนใหญ่นะแต่ถ้าแมตช์ไหนเนี่ย เกมมันจะให้เราไม่เข้ามันก็เซฟได้ครับ <laughs> เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้มีสูตรบ้าบอคอแตกอะไรนะครับผมแต่ยิงให้สูงๆไว้ครับยิงแรงๆเข้าไว้ครับเผื่อมันไปถูกทางแล้วเราจะได้แบบยิงหนีมันได้ไงถูกป่ะครับผม มาหน่อยครับอืมอะไรวะ ขาวรัวๆไอ้ดำรัวๆเลย อ่ะลองทางซ้ายบ้างเด้ไม่เคยยิงทางซ้ายเลยภาคเนี้ยขอซ้ายทีนึงเดี๋ยวมันกระโดดหนีแน่เห็นไหม <laughs> เห็นไหมเห็นไหม <laughs> โอเค ได้ปะได้ดิรู้เรื่องครับอันนี้ก็ยิงเข้าสามวันติดเลยเปรี้ยง แต่ที่สำคัญยังเปิดไม่ได้นี่เด้ขอให้ได้สักตัวหนึ่งได้ไหมอะขอให้ยนโฉมหน่อยได้หล่อเปล่าลาอูร่างเนี้ย ขอดูหน้าตาหน่อยเด้นะขอหล่อๆหน่อยได้ไหมครับผมได้ไหมครับไฮไลท์ก็ได้ไปตัวเดียวเองนะไม่ได้ออกได้ง่ายๆนะเปิดครั้งต่อไปก็ยังห้าสิบเท่าเดิมอยู่นะไปลาอูจ๋า โบเดียวนี้จะต้องการครับอือสงสัยจะไม่ได้นะมั้ง โอ้โหเหลือไม่เยอะเหลือไม่มากแล้วนะครับผมที่จะได้ลุ้นในวันนี้นะครับถ้าวันนี้พลาดก็รออีกประมาณสามวันนะถึงจะได้เปิดเฮ้ยเขียว ใช่เปล่า ไม่ใช่ลาอู ฟิโก้ใช่ปะ เลเอาครับโอ้โหการไฮไลท์ เฉียวแล้วเฉียวแล้วใกล้เคียงแล้วใกล้เคียงแล้ว นึกว่าฟิโก้เห็นโปรตุเกสมา ฟิโก้บ้าอะไรอยู่ในแพ็คนี้ลาฟาเอลเรอัลครับนี่เป็นการ์ดไฮไลท์ครั้งที่สอง ไอดีที่สองนะที่ได้ ขออีกทีเน้นๆเด้ เน้นๆเด้เมื่อกี้เราได้เรอัลไปแล้วหนึ่งตัวนะครับผมเราได้ดิมาโก้ไปแล้วหนึ่งตัวนะฮะ ขอเน้นๆลาอูหน่อยเด้เฉียวไปเฉียวมา ทีเน้นๆหน่อยฮึบดำไปเรียบร้อย ถ้าลาอูเอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไงก็จะเป็น epic ไปเลยเนาะ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ไป ฮึบ เกลือ ดำจนชินตาแล้วตอนนี้ จะหมดแล้วครับ เอาหน่อยพี่จ๋าเอาหน่อยพี่จ๋า ชักท้อแล้วตอนนี้ชักท้อแล้วจะได้เล่นเมื่อไหร่เนาะ จะได้ลองเมื่อไหร่ใครเปิดได้แล้วคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับใจผมก็อยากรีวิวนะลาอูเนี่ยนะเพราะเป็นตัวฟรีที่แบบว่าเข้าถึงได้ทุกคนเข้าถึงได้ทุกคนจริงเหรอครับเนี่ย เอาหน่อยพักพวก แตกให้ดูหน่อยสักทีหนึ่งดิ ถ้าโชคดีนะนะ สักทีหนึ่งดิฮึบ สงสัยไม่ได้เห็นไม่ได้เล่นแล้วว่ะ วันนี้นะวันนี้นะ ขอพลังจงสถิตแก่ท่านนะครับ <laughs> ทำทุกวิถีทางเลยครับผมสุดท้ายก็แล้วแต่ดวง เกลือ เฮ้ย เหมือนละอูเลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใช่ อ้าวมา ฮ่า มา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 เอาดิวะ มาว่ะโอ้โห <laughs> ได้สักทีหนึ่งโอ้โห โอ้โหนายนี่นะ ยากเย็นแสนเข็ญซะเหลือเกินนะครับอ่ะเดี๋ยวลองใส่ทีมดูดิค่าพลังเท่าไหร่วะนะมา ไอ ดี แมนยูผมซะอีกเนี่ยอืมไปลองใส่ทีมดูดิหน้าต่ำนะครับฝั่งนี้แล้วกันนะนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้อึ๊บอึ๊บเออ dummy runner เดาว่าน่าจะร้อยหนึ่งอ่ะร้อยหนึ่งนะ ร้อยหนึ่งนะครับแบบใส่ booster โอ้ยร้อยสองเลยเหรอ ร้อยสองยังไม่ได้ใส่ booster อภิโทอภิถังโอ้โหเดี๋ยว booster นี่น่าจะเดี๋ยวลองสุ่มทีหนึ่งดิ ลองสุ่มทีหนึ่งก่อนดูเอลิงไม่ใช่ไม่ใช่อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง อาร์ เอล ไม่ไม่น่าจะใช่ ร้อยสามว่ะ <laughs> อันนี้คือใส่ได้สุ่มได้ อาร์ เอล นะครับไปร้อยสามเฉยเลยอ่ะเฮ้ยเอ้ยของฟรีที่แท้ดีนะเนี่ยเอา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 แบบนี้เอาสิครับโอ้ย นึกว่าไม่ได้นะ finishing เนี่ยต้องเพิ่มนิดนึงนะครับเนี่ยโอ speed โอเค เอาในที่สุดก็ได้สักทีหนึ่งครับผมแต่ว่ายังไม่หมดเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดอีกสัก สองสาม ไอ ดี นะครับก็จบแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูว่าจะได้เพิ่มหรือเปล่านะเออแต่แต่ตอนนี้ได้มาแล้วสวย อีกสาม ไอ ดี นะครับดูซิว่าจะได้อีกหรือเปล่านะครับผมก่อนอื่นต้องยิงให้เข้าก่อนนะดวงเรามาแล้วดวงเรามาแล้ว ถ้าใจผมก็อยากได้ ไอ ดี อื่นด้วยนะครับผมปึ๊บนี่ถึงกลางสนามปุ๊บนะฮะเราก็ต้องไปลุ้นนะครับผมอีกทีหนึ่งนะว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับปั๊บเข้าไปขอให้ได้ดีนี้นะขอให้ให้ได้ ไอ ดี นี้ด้วยนะได้ไหมครับ ไอ ดี นี้นะครับปุ๊บขอให้ได้หน่อยนะครับเนี่ยสามตัวไฮไลท์เนี่ยนะขอให้ได้หน่อยนะครับลาอูนะครับ ไป ฮึบ ฮึบ เมื่อกี้มันจะเป็นแสงสีน้ำเงินเนาะสีน้ำเงินแล้วก็มีสีทองนะครับผมเดินออกมาปกติแบบนี้เลยนะฮะไม่ได้มีเอฟเฟกต์ต่างกว่า เกลือเลยนะครับผม มาอีกทีหนึ่งเด้ ขอให้ได้ขอให้โดนหน่อยครับ ฮึบต้องสีน้ำเงินนะ ฉากออกมาต้องเป็นสีน้ำเงินนะครับผม ถ้าแบบนี้ไม่ได้เกลือ เรียบร้อย ไอ ดี สุดท้ายส่งท้ายครับผมจะมาให้หรือไม่ครับสวยๆส่งท้ายปิดท้ายหน่อยอีกสักรอบหนึ่งได้หรือเปล่าครับ ไม่ให้ว่ะ ดำไปครับไอดีท้าย โอ้โห รู้เรื่อง โอเคครับก็อย่างน้อยๆนะครับผมได้มาหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งตัวนะครับผมก็เดี๋ยวรีวิวให้รับชมกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจไปครับก็เปิดได้เรื่อยๆนะครับผมหนึ่งปีนะต้องมีสักวันที่ได้นะครับแต่อย่าลืมไปว่าจนถึงปีนี้นะผ่านมาหนึ่งปีบางคนด็อกบาร์ก็ยังไม่ได้เลย <laughs> โอเคครับสักวันต้องเป็นของเราครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.